เปิดเทอมใหม่ กรรไกรกับกฎทรงผมยังเป็นของคู่ใจครูไทยเหมือนเดิม ถึงกฎกระทรวงอ่ะจะยกเลิกไปแล้วเมื่อปี หกหก นะ แต่ทำไมทำไมโรงเรียนหลายที่ยังจับเด็กมานั่งตัดผมต่อหน้าเพื่อนๆอยู่เลย ช่วงนี้มีกระแสบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับครูบังคับให้เด็กนักเรียนยังคงต้องตัดทรงผมเดิมๆของกฎระเบียบเก่าอยู่ บางโรงเรียนเนี่ยถึงขั้นครูหักคะแนนความประพฤติเลยนะ ถ้าไม่ยอมตัดผมก็อดสอบ ครูบางคนน่ะจับเด็กมาตัดผมจนแหว่งต่อหน้าเพื่อนๆ ทั้งที่รัฐธรรมนูญก็เขียนชัดนะว่าเด็กอ่ะมีสิทธิเหนือร่างกายตัวเอง จริงๆเรื่องนี้อ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการไว้ผมยาวหรือว่าตัดผมสั้นแล้วนะ แต่มันคือการตัดสิทธิเด็กแบบไม่แคร์สี่แคร์แปดอะไรเลย หรือจริงๆโรงเรียนเหล่านี้อ่ะยังคงคิดว่าเด็กอ่ะคือหุ่นยนต์ที่เรายังต้องโปรแกรมให้ออกมาเหมือนๆกันหมดอยู่หรือเปล่านะ หรือจริงๆแล้วโรงเรียนบางที่ก็แค่กลัวว่าเด็กจะคิดได้เองมากกว่า ในโลกที่เราสอนเด็กให้กล้าแสดงออก แต่แค่เขาไว้ผมยาว เรายังไปตัดสิทธิ์เขาเลย แบบนี้จะให้เขาเติบโตไปแบบไหนหรอ อย่าให้เห็นว่าอ้างนะ อ้างว่าตัดทรงผมให้มันเหมือนกัน เด็กจะได้เชื่อฟัง ครูอย่าลืมดิ ยุคครูก็ตัดผมทรงเดียวกัน ทำไมครูโตมาไม่เห็นจะเชื่อฟังกฎกระทรวงเลยครับ ทำไมล่ะครับครู ทำไม